สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้านะครับผมน้องโตเกียว เอฟ ซี ที่เคารพรัก ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าพี่น้องป้องปายสุขูสุขคนกับน้องโตเกียว เอ้า พุทธิบีตอนรับ เอฟ ซี โอเค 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 โอ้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 พูดค่อยๆพูดค่อยๆโอ้พูดค่อยๆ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 เดี๋ยวมองหน้า เอฟ ซี สิ เอฟ ซี อยู่นี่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 
เพราะงั้นเราสิถามอีกได้ว่าผู้ใดหูหนวก
เอฟ ซี อยู่นี่ เอฟ ซี อยู่นี
นับว่าอันกัปตันแยก่ ห้าคู่แล้วก็แปดคู่
หูดังปึงปึงหูดังปึงปึง ว้าย อืม
เป็นสิบสามคู่ทั้งหมด
หูดังปึงปึงหูดังปึงปึง ตื่นแล้ว
ห้าคู่
ตื่นแล้วดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
กับแปด
<laughs> เอ๊ะ เจ้าจะไปช้าเจ้าจะย่างบ่